ตัวนี้หนูจะต้องบอกคุณสมบัติพิเศษ
ตัวนี้เรามาดูตัวนี้ต่อนะฮะ
ค่ะ
เข็นไปแล้วเข็นไปเข็นไปแล้วเข็นไปแล้ว นี่ อันนี้เป็นตัวโอ้โหตัวเล็กน่าดู
ตัวนี้ พี่เห็น12นิ้วอย่างเงี้ย
เห็นไหม
แต่พี่เชื่อไหมว่าเสียงดังมาก
เดี๋ยวนะฮะ นี่ผมให้
เนี่ย
พูดกับกล้องเลยตอนนี้
นี่นะเนี่ยสูงแค่นี้เอง แต่เดี๋ยวพี่ก็ต้องซูมมาข้างในว่าจุดเด่นของมันคืออะไร
โอ้ตัวเล็กดีนะตัวเล็กแต่ดอกกี่นิ้วฮะ 12เหรอ
ตัวเล็ก ดอก 12นิ้วแต่พี่โหน่งมันต้องมาดูวอยข้างในมัน
12 นิ้ว ฮะ เดี๋ยวไปดูกันนะฮะ
นี่ พี่โหน่งดูวอยข้างในมันแม่เหล็กของมันเนี่ยเขาทำสีดำมาให้เห็นแล้วจะได้รู้ ไอ้ดำดำเล็กๆเนี่ยไอ้ดำดำตรงกลางเนี่ยคือวอยของแม่เหล็กที่แม่เหล็กแปะอยู่ที่ตัวดอก
ฮะ โอ้โหนี่นะเบลเลอร์เลย
ใหญ่มากคือวอยดอก15นิ้ว
กลม ไว้ของ15นิ้ว
วอยของ15นิ้วมาใส่ตัวนี้ใช่เพื่อที่ว่าเราสั่งตัวนี้มาเพื่อให้คนแบบบางคนน่ะเขาไม่ชอบใหญ่เทอะทะแต่เขาชอบเล็กๆที่ใส่กระโปรงรถเก๋งไปไหนมาไหนได้
อยู่ใน12 นิ้ว แต่เสียงคุณภาพประมาณ15 นิ้วเลย
คุณภาพ 15หรือ15แพ้อะพี่
โอ้โหนี่นะฮะ
นะคะ
คือเพราะว่าไว้มันเป็นของ15นิ้ว
ใช่ค่ะเนี่ยลองดูอีกทีนึงค่ะ
นี่คือสั่งทำมาเลย
ใช่ค่ะพี่ดูข้างใน
ที่อื่นไม่มีแน่นอน
โอ้โหตัวจิ๋วเดียวแค่นี้ไม่
นี่นะอันนี้คือลำโพงเนี่ย12นิ้วเองก็คือฟุตเดียว
มีที่หนู ค่ะ ใช่
นะแต่ว่าไว้มันเนี่ยเป็นไว้ของ15นิ้ว
ใช่เราเน้นดอกใหญ่ๆเลยค่ะพี่เพื่อให้เบสเนี่ยค่ะพี่ดูทรงดิทรงสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยเป็นทรงเบสพี่เห็นปะเนี่ยทรงอย่างเงี้ย
โอ้โหนี่นะฮะ
มันเป็นทรงของลำโพงเบสที่มันเป็นเบส ขึ้นมา
ฮะ
เนี่ย
นี่นะฮะโหทรงมาแล้ว
ตัวนี้เป็นตัวที่ขายดีมากถ้าเกิดคนเข้าใจ
ขายดีมาก ในราคาที่โอเค
ในราคาที่จับต้องได้คราวนี้เป็นราคาที่จับต้องได้ขายดีมากเพราะว่าราคาประหยัดแต่เสียงดีมากและไมค์ที่ให้ล็อตนี้ก็ดีมากๆสั่งมาใหม่
จับต้องได้ ฮะ มีไม้ให้2ตัวอีก
มีไมค์อีก2ตัวอีก
ไม่ลอยโอ้โห
ไมค์ลอย2 ตัวคราวนี้จะสั่ง
น้ำหนักนี้ยกสบายไหมฮะลองยกได้ปะ
คะ
ลองยกได้ไหมฮะผู้หญิงตัวเล็กๆนะฮะเนี่ยผู้หญิงตัวเล็กๆโอ้โหสบายนะฮะ
ได้ค่ะสบายค่ะ เนี่ยค่ะ15กิโลค่ะ
โอ้15โล
ใช่แต่ถือว่าเบามากไหมไม่ได้เบา
เบากว่ากระเป๋าเดินทางอีก
ไม่ได้เบามากเพราะว่าวัสดุข้างในมันแน่นมันตัน
มันพอประมาณ
พอประมาณ
ก็คือว่าได้น้ำหนักที่ดี
น้ำหนักที่ดี คือด้วยตัวเนี่ยด้วยตัวที่เป็นไฟเบอร์เนี่ย
ฮะ
ด้วยตัวที่เป็นไฟเบอร์ตัวโครงเนี่ยน้ำหนักไม่เท่าไหร่แต่น้ำหนักตันๆของมันจริงๆคือบอร์ด ตัวบอร์ดตัวแบตเตอรี่
กับลำโพง
ตัวแม่เหล็ก
ฮะ
ของ
โอ้มีแบตเตอรี่ในตัวด้วยนะฮะ
ใช่แบตเตอรี่ในตัว
ตามันก็ใช้ได้ครับแต่มันคล้ายๆกันแต่วางแบบแนวนอนกับแนวตั้ง
แบตลูกเบ้อเริ่มเลยนะคะ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ 12โวลต์ 7 แอมป์
ครับเดี๋ยวผมส่งเจ็ดตาให้แล้วกันครับ
โอ้โห
ครับผมได้ครับ
นี่เรามาดูกันนะฮะนี่ มีแผงเพียบเลย
เหรอฮะอ๋อ
แบตเตอรี่อยู่
เขาไม่ได้บอกผม
ข้างในนี้ แบตเตอรี่อยู่ข้างในนี้ใช่ไหม
อ่า
คะ
แบตเตอรี่
แบตเตอรี่อ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผม
ยู่ข้างในนี้
อ่าฮะ
แบตเตอรี่อยู่ในนี้แล้วก็ตัวนี้ก็เหมือน
ครับ
ครับครับครับ
เดิมนี่ ตัวนี้เดี๋ยวก่อนนะ
โน้ตบุ๊กก็ได้ครับ
หนูเอา
ถ้าโน้ตบุ๊กก็มีสายหรือว่าโน้ตบุ๊กมีบลูทูธก็ต่อบลูทูธได้ครับ
ตาเทพก่อนนะคะ เนี่ยนะคะ เหมือนกันเนี่ย พี่ดูสิตัวเล็กๆแค่นั้นดูฟังก์ชันมันนะคะ
โหฟังก์ชันเพียบ อืม
volume เสียงบนนี้
อ่าต่อ
volume บนนี้ เราเริ่มจาก volume เสียงก่อน
ต่อได้ครับโทรศัพท์มือถือมันก็
ฮะโอเค
volume เสียง
ต่อได้คือ
ตรงนี้
ปุ่มตรงนี้นะ
ใช้ได้ทีละเครื่องครับ ครับ
เบสเสียง
จะต่อโน้ตบุ๊กเราก็ปิดที่มือถือไว้ก่อน
แหลมเสียง
แล้วก็ต่อ
อือหือ
นะคะ นี่เริ่มละ
อย่างเงี้ยครับ
delay ไมค์ repeat ไมค์ echo ไมค์ volume ไมค์
มือถือมันใช้บลูทูธได้ครับ
กีตาร์
โอ้โหมีกีตาร์นะฮะ
แยก ต่างหากกีตาร์มาเลย
ครับครับหรือว่าจะ
อือหือ
นะคะกีตาร์พิณ
ใช้สายก็ได้ได้
พิน
ที่เป็นเครื่องดนตรีอะค่ะพี่
ใช่ครับ
ได้หมดนะฮะ
นะคะ
มัน
เบสไมค์
ปิดเปิดเครื่องมามันก็เป็นบลูทูธนะครับ
ยกเว้นกองชุดนะ ยกเว้นสักหน่อยหนึ่ง
แต่กลองไฟฟ้าได้นะ
กองไฟฟ้าได้ใช่เพราะมันต่อโอ้แต่กองชุดมันต้องใช้ไม้หลายตัว
ใช่ใช่ แล้วก็
นะ
ครับ
แหลมไมค์
แหลมไม้
แหลมไมค์เบสไมค์
โอ้ไม้มีปรับทุ้มแหลมได้ด้วย
ใช่
โอ้โหสุดยอด
ครับ
ก็คือ
ปกติทั่วไปเนี่ยไม้แค่ปรับเสียงก็โอเคแล้วนะ
volume ไมค์กับ echo ไมค์
เดี๋ยวดูแล้วก็เดี๋ยว
ใช่
ส่วนใหญ่แต่นี่มีแหลมไมค์
ส่งให้
โอ้
เบสไมค์
โอ้โห
volume ไมค์
เอ็กโคไม้อีก
echo ไมค์
18 ยังไม่ได้ทำครับ
repeat ไมค์
อืม
delay ไมค์
โอ้โห
เนี่ยไมค์หมดเลย
ไม้ฟังก์ชัน
ได้
เขา
ครบเลย
ครับปุ่มมันแบบเดียวกันครับ
ก็ไว้ให้ร้องคาราโอเกะ
เน้นร้องคาราโอเกะ
ครับ
ไมค์หนึ่ง ไมค์สองกีตาร์
อืม
เดี๋ยวมีชุดไมค์ลอยสองอัน
อันนี้ไอ
ไม้ลอยให้ด้วย2 ชุดนะฮะ
ใช่ค่ะ
ไลน์ชื่ออะไรนะครับ
2 ตัว
line in ต่อคอม
ฮะ
in
ต่อทีวีได้ต่อคอมได้
อ๋อ
ใช่
ผมส่งเข้าไปในนั้นนะครับครับผม
in out
เอา
ส่งใน
out ก็คือเหมือนตัวใหญ่เลยนะ
ไลน์ชื่อ
ฮะ
ออกไปเลย
มี in มี out ต่อพ่วงได้ด้วย
ใช่ USB
USB
การ์ด
การ์ด
เดี๋ยวผมถ่ายรูปส่งใน
SD
แล้วก็บลูทูธได้
ไลน์นะครับ
บลูทูธข้างหน้า
มีไลน์ไหมครับ
บลูทูธอยู่ข้างหน้านี่นะฮะ
อ๋อเหรอฮะเพราะว่าถ้าส่งในไลน์เนี่ยมันส่งไปเราไม่ต้องไปส่งพวกไปรษณีย์นะครับ ส่งไลน์ได้เลย อ๋อเหรอฮะ อืม
ไลน์
นั้นเป็นโหมดนะฮะลาย
มันง่ายครับเราไม่ต้องไปเสียค่าส่งด้วย ฮะ
นี่ถึงนิดนึง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราส่งให้เลย
นี่บลูทูธ BT นะฮะบลูทูธ
อ๋อ
บลูทูธตัวนี้
เดี๋ยวอาจจะส่ง
เมื่
พรุ่งนี้ครับถ้าส่งไปรษณีย์ถ้าส่ง
อไหร่ที่จูนติดไอ้บลูทูธตัวนี้จะหยุดกระพริบ
น่าจะวันสองวันนะครับ
หยุดกระพริบ
ใช่ อันนี้กระพริบอยู่แปลว่า
ครับ
ฉันยังไม่ได้
รอสัญญาณ
ใช่ลองสัญญาณเข้ามาอยู่นะคะ
ฮะ
แล้วก็
เป็น 5.0 ไหมฮะบลูทูธ
ครับผม
5.0 เหมือนกันค่ะ
5.0 โอ้โหรุ่นใหม่เลย
ครับครับครับ
ตัวนี้อัดเสียง
ครับ
อัดเสียงได้ด้วย
ได้ด้วย
เอาเสียงใส่แฟลชไดรฟ์เนาะ
ใส่ใช่อัดเสียงใส่แฟลชไดรฟ์เช่น
ฮะ
คุณครูสอนหนังสือเอาแฟลชไดรฟ์เสียบคำที่เราพูดทั้งหลาย
อืม
มันจะเข้าไปอยู่ในแฟลชไดรฟ์แล้วครั้งต่อไปเราไม่ต้องพูดแล้ว
มาเปิดซ้ำได้
เราใช้แฟลชไดรฟ์เสียบได้เลย
โอ้สุดยอดเลยนะฮะ
นะคะ
หรือว่าเสียงซ้ำๆที่เขาโฆษณา
ใช่ใช่ใช่
ติดต่อนู่นติดต่อนี่ได้เลย
หรือบางคนนะเขาแบบ ครั้งเดียวอะเปิดไปชั่วโมงนึง
อืม
หรือคนที่เขาขายของเนี่ยค่ะเขาพูดเขาจ้างพริตตี้มาครั้งเดียว
อืม
แล้วเขาก็อัดไว้
อัดไว้
อัดเสร็จแล้วเขาก็
ก็มาเปิดเอา
เปิดซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆนะคะ
นะฮะ นี่
ปุ๊บ อันนี้อัดเสียง เดินหน้าถอยหลัง ตัวนี้ก็จะเหมือนตัวนั้น ไอ้ตัวนี้ก็ลดเสียงได้เลื่อนเพลงได้เหมือนกันนะคะ ตรงนี้
อ่า
แล้วก็โหมด FM
FM
Line
ได้
แค่นี้
นะ
ก็คือ
เดี๋ยวเราจะลองเสียงกันนะฮะ
แล้วก็
ถ้าทีวีมาเข้าเครื่องลำโพงก็ได้ครับทีวีถ้ามีช่อง
แต่คราวนี้ไอ้ตัวนี้ เวลา
output นะครับ
ตัดเสียงคุณพี่ใช้ตัวนี้นะคะ
ต้องดูว่าเป็นช่อง output นะครับช่องต่อหูฟังก็ได้ครับ
หนูเตรียมไมค์กันแป๊บเดียว
อ่า แล้วก็มาเข้า input ขาวแดง ครับผม
ระหว่างที่เตรียมไมค์เราก็จะมาเปิดฟังเพลง
เปิดเพลงค่ะ
เราต้องเสียบข้างหลังเนาะนี่เสียบตรงนี้
แบนมันเป็น HDMI ครับ ครับไม่ได้ไม่ได้ครับ ต้องที่พี่เขียนไปเลย
จังหวะที่
อาจจะเป็น output ขาวแดงหรือว่า
รอนี่นะฮะรอเตรียมไมค์นะฮะ
output เป็นช่องหูฟังอย่างเงี้ยครับเอามาต่อเข้า
ลองเสียงนะฮะ
ครับ ใช่ครับ
นี่ปิดก่อนนะ เปิดประมาณ 25% พอนะฮะประมาณนี้ประมาณตรงนี้ โอ้โหสั่น
ช่วงนี้จบเพลงหนึ่งก่อนนะคะ
สั่นสะเทือนนะฮะ